สวัสดีครับ วันนี้ได้พระร่วงมาชุดใหญ่เลยนะครับ อันนี้เป็นของวัดมกุฏกษัตริยารามนะครับ25ปี2511ครับ แล้วก็ของวัดพระสิงห์นะครับเรียงตามปีนะครับ วัดพระสิงห์ปี2512นะครับ แล้วก็มีของวัดป่าเลไลครับ ปี2513แล้วก็มีของหลวงพ่อแพรครับปี2515นี่ก็จะเป็นของหลวงพ่อแดงนะครับ สายเหนียวปี2515นะครับ แล้วจะเป็นของหลวงปู่แหวน2517นะครับ มาดูที่ลงนะครับ อันนี้เป็นของวัดมกุฏกษัตริยารามนะครับ ในกรุงเทพนะครับ ดูครับจดจำใบหน้าแม่นๆครับ เป็นเหรียญที่เล็กนะครับ ดูครับเหรียญเล็ก ประมาณ3 เซนได้ครับเหรียญนี้ความสูง นี่ครับหลังฉัตรจออุนะครับ มีเส้นขีดเส้นแตกครับ และมีเส้นแตกตรงนี้ครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเส้นแตก กระแสเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มเหรียญนะครับ หลังฉัตรจออุ ดูหน้าตาให้คมๆแบบนี้ครับ นิ้วมือคมชัด นะครับเส้นแตก หลังฉัตรจออุ เส้นแตกครับ ประมาณนี้นะครับพระร่วง หลังฉัตรจออุนะครับ ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับอยู่หลักร้อยกลางๆนะครับ ตรงนี้เป็นพระร่วงของวัดพระสิงห์นะครับ ปี2512นะครับ มีพระอาจารย์ทิม หลวงปู่โตะหลวงปู่เสกนะครับ อันนี้เป็นกระไหลทองนะครับกระไหลทองใหม่นะครับ ทำกระไหลทองมาใหม่ก็สวยดีนะครับ หลังร่องใหญ่รากผักชีนะครับ อันนี้องค์นี้ได้มาแพงหน่อยนะครับ องค์นี้ก็ ราคาก็1,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนพวกเป็น เนื้อแบบนี้ก็ หลักร้อยปลายๆนะครับ นี่ก็ หลังรากผักชีร่องใหญ่หลังรากผักชีนะครับ หน้าตาต้องแบบนี้นะครับ ของเก๊มีนะครับ ของเก๊ก็ หน้าแกะหน้าได้เหมือนมากเลยแต่ ร่องข้างหลังจะไม่เหมือนครับร่องข้างหลังจะไม่เนียนแบบนี้ครับ นี่ครับหลักร้อยไปปลาย สะดือเล็กๆแบบนี้นะครับ ช่วงตูด ประมาณนี้ครับ นี่อยู่ในเลี่ยมนะครับ วัดพระสิงห์ปี12เมื่อก่อนเล่นหากัน1,000 กว่าบาทนะครับ ราคาลง ส่วนอันนี้เป็น ของ พระร่วง วัดป่าเลไลนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ นี่ปี2513นะครับ มีหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยิ้มหอม หลวงพ่อแพร หลวงปู่โต๊ะครับร่วมปลุกเสกนะครับ พระดีพิธีใหญ่ครับ ราคาหลักร้อยกลางๆครับ นี่ครับ ฝ่ามือนะครับจะมีจุดกลมๆนะครับ นี่จะมีบล็อกนวะ บล็อกทองคำนะครับ นี่เป็นบล็อกทองแดงธรรมดาครับ ถ้าบล็อก นวะนะครับ หางช้างกับสระอีจะตรงกันครับ ตรงคำว่ายุทธหัตถีกับสระอีตรงทอถุงนะครับ หางช้างกับสระอีจะตรงกัน นี่องค์นี้ นี่ก็ทองแดงล้างผิวเลยเนี่ย สีคล้ายๆนวะเลยนะครับ ยุทธหัตถี หลักร้อยกลางๆนะครับ นี่เป็นของ พระร่วงของหลวงพ่อแพรนะครับ สร้างปี2515นะครับจำพิมพ์ทรงให้แม่นๆนะครับ ครับ อยู่หลักร้อยกลางๆเหมือนกันนะครับ ตรงอื่นจะเป็นแบบมี เป็นสากๆแบบนี้นะครับ แต่ตรงนี้จะลื่นนะครับ ช่วงนี้จะลื่น ทั้งสองเหรียญเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้จะลื่น ตรงนี้จะไม่มีรอย สากๆแบบนี้นะครับ ผิวไม่มีรอยผิวขรุขระนะครับช่วงนี้ ดูเหรียญมีไหม อีกเหรียญก็เป็นเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีตอกโค้ดนะครับ โค้ดดอกจัน นี่ครับจดจำไม่ได้แม่นๆนะครับ หลักร้อยกลางๆนะครับ หลวงพ่อแพรพระร่วงหลวงพ่อแพร อันนี้เป็น พระร่วงของหลวงพ่อแดงครับ รุ่นเดียวที่พ่อแดงสร้างเลยนะครับ พระร่วง สายเหนียวต้องหลวงพ่อแดงเนี่ยครับ ออกวัดเทพธิดานะครับ ดูนะครับ ช่วง ขาจะมีเนื้อเกินนะครับ เนื้อต้องเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อโซนสีออกเขียวขี้ม้าอีกนะครับ เนื้อต้องเป็นแบบนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินใต้ขานะครับ ช่วงนี้ก็จะลองช่วงนี้จะแคบนะครับ จะ นี่ครับช่วงนี้ลองจะแคบ แล้วก็ นี่ครับ ด้านหลังจะมีเส้น สายฝนนะครับ มองตรงๆนี้ไม่เห็นต้องมองเอียงๆอย่างนี้นะครับนี่ครับ พระร่วงเทพธิดา ดูเนื้อหาแล้วจำเนื้อหามวลสารนะครับ จำพิมพ์ทรง นี่ครับใต้เท้าจะมีเนื้อเกินนะครับ ยันคมชัด นี่ไม่เห็นเส้นเสี้ยนนะต้องเอียงเงี้ย เอียงนี้เห็นเส้นสายฝนเต็มเลยนะครับ นี่สายเหนียวต้องหลวงพ่อแดงครับ นี่ก็อยู่หลักร้อยปลายๆครับ ถ้ามีกล่องครบก็เป็นพันนะครับ ไม่อยากบอกราคาตรงตัวครับ เพราะราคาพระมีขึ้นมีลงนะครับ นี่เป็น เหรียญยืนหลังลังปืนครับหลวงปู่แหวนครับ สร้างปี2517นะครับ อันนี้ฉายาเหรียญหยุดกระสุนนะครับ ดีมีประสบการณ์ ครับช่วงฐานจะนูนๆนะครับ ช่วงฐานเนี่ยขอบฐานเนี่ยจะนูนๆ แล้วก็ตรงยันจะมีเส้นแตกครับ สระอีกับปอปลามีเส้นแตกนะครับ ดูครับฐานจะเป็นมีเส้นนูนๆนะครับ ยันจะมีเส้นแตก นี่ครับ แล้วก็ตัวตัด ตัวตัดจะอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งบังนะครับ มีทุกเหรียญนะครับ ฝั่งขวาของหลวงพ่อนะครับ ฝั่งขวาของหลวงพ่อ นี่ครับ หนึ่งบัง ถ้าตัวไหนที่จะชัดก็จะ เห็นทั้งบังทั้งร่องเลยนะครับ โอเคครับ สนใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ทุกองค์นะครับ